สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรพิมลกองทิพย์นะคะ วันนี้อาจารย์น่าจะมาเล่าประสบการณ์ที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เชื่ออย่างยิ่งเลยค่ะว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีโดยเฉพาะกับนักวิชาการนะคะ อาจารย์หรือว่าบุคลากรที่กำลังก้าวเข้ามาสู่แวดวงวิชาการนะคะ โดยเฉพาะในด้านของอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มนะคะในส่วนของรายละเอียดอยากจะขออนุญาตทำความรู้จักอาจารย์มากขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ อยากรบกวนให้อาจารย์ช่วยเล่าประวัติหรือประสบการณ์ต่างๆของอาจารย์ให้ทราบคร่าวๆนิดนึงก่อนค่ะ
ค่ะ ก็คือถ้าเริ่มต้นนะคะ ก็ background นะคะ ก็จะเป็นปริญญาตรีทางด้านเคมีนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ปริญญาโททางด้านชีวเคมีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาเอกทางด้านอาชีวอนามัยนะคะ จาก McGill University ที่แคนาดาค่ะ
ค่ะ ปัจจุบัน
ก็จะเห็นว่าพื้นฐานเนี่ยมีความหลากหลายในตัวเองนะคะ การที่เราเรียนหลายเรียนปริญญาเนี่ยตรีโทเอกไม่ตรงกันเนี่ยค่ะ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเราอ่ะจะจะเปิดกว้าง เรารู้ว่าการทำงานสายเดียวเนี่ยมันแคบไป เราจะมีมุมมองของสาขาที่เกี่ยวเนื่องกับเรา แล้วก็เปิดใจให้ยอมรับแนวคิดที่แตกต่างอะค่ะ ในมุมมองที่เกี่ยวข้องกับงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะต่อยอดในเชิงงานวิจัยได้ค่อนข้างหลากหลายมากนะคะ ปัจจุบันนี้อาจารย์ทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับด้านไหนบ้างคะ
ปัจจุบันทำงานเกี่ยวข้องกับด้านไหน จริงๆ ถ้ามองดูนะคะงานเนี่ยเมนจะเป็นเกษตรกรที่รับสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชนะคะเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็แต่ว่าพอเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรที่รับสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยเราก็จะดูไปทุกด้านเลยนะคะ เราก็จะมีเกษตรกรที่ใช้สารเคมี เกษตรกรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีเลย การรับสัมผัสในครอบครัวนะคะ ในเด็กนะคะ หมายความว่าในตัวเกษตรกรเอง แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่อาศัยนะคะ บ้านที่อยู่อาศัย สารเคมีในน้ำในดินนะคะ ก็คือเราดูหมดเลย รวมทั้งในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพจากการรับสัมผัสสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ไม่รับสัมผัสสารเคมีค่ะ
อืมงั้นแสดงว่าอาจารย์ดูครอบคลุมเรื่องของ agricultural health ทั้งหมดเลยนะคะแสดงว่าอาจารย์ก็จะมีหลากหลายงานวิจัยที่จะลงไปใน detail ที่จะลงไปลึกถึงรายละเอียดของสารแต่ละตัวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็คือลงลึกไปถึง
ผลกระทบ
ผลกระทบของสารเคมีแต่ละตัว ซึ่งเราก็จะเลือกสารเคมีที่เป็นที่นิยมใช้อะค่ะ เป็นหลักนะคะ ก็เพราะว่าเราเราอยากจะเล่นอะไรที่มีมีผลกระทบในวงกว้าง ก็คือเราก็จะเลือกสารเคมีที่มีการใช้กันอย่างกว้างขวางนะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย คลอไพริฟอส อย่างเงี้ย พาราควอต อย่างเงี้ย ไกลโฟเซต อย่างเงี้ยค่ะ ไซเปอร์เมทริน อย่างเงี้ยค่ะ ที่มีการใช้กันอย่างกว้างขวาง เพราะเราเชื่อว่าจะมีคนได้รับผลกระทบจำนวนมาก ผลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาของเราอ่ะ จะใช้ประโยชน์ได้ในวงกว้างทั้งในประเทศเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีการใช้สารปราบศัตรูพืชคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะซึ่งแสดงว่าเป็นงานที่มีประโยชน์มากๆนะคะแต่ว่าการทำงานใหญ่ในระดับแบบนี้นะคะที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะมันมีความยากนะคะแล้วก็มีหลายอย่างที่อาจารย์จะต้องเข้าไปดีลหรือเข้าไปจัดการนะคะวันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้อาจารย์ช่วยเล่าว่าเอ๊ะกว่าอาจารย์จะมาถึงจุดเนี้ยค่ะรวมถึงเรื่องของเงินทุนการวิจัยต่างๆอาจารย์มีแนวทางหรือมีการวางแผนยังไงที่จะขึ้นมายืนถึงจุดนี้แล้วทำให้เราได้งานวิจัยที่มีประโยชน์และชี้นำสังคมต่างๆได้อะค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นจริงๆ อยากจะบอกว่างานวิจัยที่ที่ได้ทุนของต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะเอ่อทุนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่เป็น National Institute of Health เนี่ย ก็จะได้จากการความร่วมมือกับต่างประเทศนะคะ ทีนี้เราจะสร้าง connection แบบนี้ได้ยังไงนะ ขั้นแรกตัวเราอะต้องเปิดใจให้กว้างก่อน หมายความว่าเราอยากทำงานกับต่างประเทศนะ ต่อให้มีเขาพาผู้เชี่ยวชาญคนไหนมา เราก็ต้องมองว่า เออ เราจะบริการ เราจะดูแลผู้เชี่ยวชาญยังไง ไม่ว่าจะพาไปเที่ยว จะเป็นคนทำแบบนี้เสมอเลยนะคะ ก็คือพาไปเที่ยว professor คนนั้นมาก็พาไปเที่ยวพูดคุยเรื่องงานวิจัยนะคะ professor คนไหนมาก็พาไปเที่ยวพูดคุยเรื่องงานวิจัยนะคะ แล้วก็ในที่สุดวันหนึ่งเนี่ย professor ก็จะย้อนถามกลับมาว่า เออ อยากจะทำงานวิจัยร่วมกันไหม นี่ก็เป็นโอกาสของเราแล้วล่ะว่า อืม นั่นแหละคือสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ เราอยากมีโอกาสมีประสบการณ์ตรงนี้นะ โอกาสมันก็จะมาถึงนะคะ เรา เราไม่ได้ต้องคาดการณ์นะคะ เราทำอย่างเงี้ยกับทุกท่านเลย แล้วเราก็จะดูว่าในที่สุดก็จะมีคนเห็น แล้วก็อยากจะทำงานวิจัยกับเราเหมือนกันนะคะ ก็คือจริงๆเขาก็เริ่มจากว่า เออเขาเขาเริ่มโครงการอันแรกนะคะที่สมัครทุนนะคะถ้าฟังชื่อแล้วก็อาจจะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่อาชีวอนามัยไหมนะคะ Neonatal Neurobehavioral Impacts of Iodine Insufficiency and Pesticide Exposure จริงๆแล้วสถานการณ์บ้านเราตอนนั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องหญิงตั้งครรภ์ขาดไอโอดีนนะคะทำให้เด็กมีการพัฒนาการที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าจะมาจากการรับสัมผัสสารปราบศัตรูพืชด้วย อันนี้ก็เป็นโจทย์ของประเทศเลยในขณะนั้น ก็จริงๆเขาถามว่าเออเราอะสนใจไหม เชื่อไหมคะ ไปคิดดูแล้วเนี่ยโอ้หญิงตั้งครรภ์ต้องทำงานในโรงพยาบาล ขาดไอโอดีนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปัญหาสาธารณสุข ซึ่งซึ่งเราอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องน้อย เราจะมารู้อยู่ก็คือการรับสัมผัสสารปราบศัตรูพืชเราพื้นฐานแลบนะคะแต่ว่าก็ถามตัวเองว่าเราพร้อมไหมที่จะรับความท้าทายใหม่ๆนะแล้วเราก็ให้คำตอบกับตัวเองว่าโอเคเราจะลอง แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็บอกเขาไปเลยว่าโอเคฉันสนใจ แล้วก็ส่วนที่ฉันรู้อ่ะมีอย่างนี้นะ pesticide exposure เนี่ยอันนี้ฉันถนัด แต่ว่าพอคนท้องนะฮะแล้วพัฒนาการของเด็กเนี่ยตอบตรงๆเลยว่าไม่รู้ ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วกันว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอยู่ที่ไหนนะตอนนั้นเราก็เราก็ค้นจากอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญแล้วเราก็ไปติดต่อเขาค่ะแล้วก็โรงพยาบาลที่จะเข้าร่วมเราก็ผ่านกระทรวงสาธารณสุขเราก็เราก็ได้ละเราก็ยื่นขอทุนได้นะคราวนี้พอได้ทุนนะคะพอได้ทุนต้องเกิดจริงแล้วถูกไหมคะไม่อยากจะบอกว่าโรงพยาบาลที่ตกลงไว้อะใช้เวลาปีนึงเขาเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าว
ใช่ไหมเริ่มต้นใหม่หมดแต่ว่าหา connection สร้างความสัมพันธ์ทำให้เกิดการไว้วางใจก็คือเราเหมือนเราไปคุยทุกโรงพยาบาลเลยนะคะว่าโครงการเราเป็นยังไงแบบสอบถามเป็นยังไงให้เขาเสนอแนะได้ทุกขั้นตอนว่าขั้นตอนไหนเขาทำได้ไม่ได้คือเราพร้อมปรับเปลี่ยนเราไปคุยทุกแห่งเลยแล้วก็สิ่งที่ได้มาเนี่ยเราบอกโรงพยาบาลทุกแห่งนะคะว่าเขาไม่ใช่ลูกจ้างวิจัยเขาเป็นผู้ร่วมวิจัย
อืม
นะเขาเป็นผู้ร่วมวิจัยโรงพยาบาลถามว่าแล้วโรงพยาบาลจะได้อะไรนะคะเราตอบเขาเลยบอกว่าโรงพยาบาลจะได้หมอเด็กได้รับการเทรนการตรวจพัฒนาการเด็กแรกเกิดแล้วก็จะได้รับการเทรนการตรวจพัฒนาการเด็กเมื่อเด็กโตขึ้นนะคะแล้วก็ผลงานตีพิมพ์มีชื่อร่วมกันค่าใช้จ่ายทั้งหมดโครงการจ่ายเชื่อไหมคะว่าทางเปิดหมดเลยเพราะว่าแล้วเราก็ต้องปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นจริงๆแล้วพอผลงานตีพิมพ์ทุก paper ของเราจะมีพื้นที่ มีชื่อของคนในพื้นที่ทั้งหมด คือทุก paper จะมีโรงพยาบาลชื่อของหมอพยาบาลเราให้คนละหนึ่งนะ แต่เราจะพิจารณาเขาใส่เข้าไปค่ะ ทุกคนทุกคนจะมีความสุขกับเรามาก แล้วลองนึกดูสิ เราทำงานเราก็จะมีความสุข เพราะว่าที่เขามาร่วมเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของ เขาจะยินดีแล้วเขาก็จะ happy เพราะนั้นสำเร็จแน่นอนค่ะ
ค่ะงั้นเมื่อกี้เท่าที่ฟังคร่าวๆคืออาจารย์พร้อมเปิดเปิดรับทุกโอกาสนะคะแล้วก็มีการวางแผนที่ดีมากๆนะคะพร้อมที่จะหาเครือข่าย network แล้วก็วางเรื่องของประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับให้ทั่วถึงนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เราสามารถทำงานวิจัยแล้วก็ลงไปสู่ชุมชนแล้วก็ทำให้ได้เกิดประโยชน์กับทั้งทีมด้วยนะคะอาจารย์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยเนาะนะคะแถมยังมีเครือข่าย network ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้โครงการเมื่อกี้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังนี้ถือว่าเป็นโครงการที่อาจารย์ภูมิใจที่สุดไหมคะหรือว่าอาจารย์มีโครงการอื่นๆอีกที่ที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของการเป็นนักวิจัยค่ะ
จริงๆโครงการแรกเนี่ยคือความภูมิใจอยู่ที่ว่าเราสามารถผลิตผลงานที่กระทรวงสาธารณสุขนำไปผลักดันนโยบายเรื่องการลดการใช้สารปราบศัตรูพืชนะคะประสบผลสำเร็จ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่ง จริงๆแล้วยังมีความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งที่ได้ทำมาซึ่งซึ่งก็เชื่อว่าอันนี้เป็นการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะชื่อโครงการก็คือจะเป็น Geo Health Hub Improving Agricultural Health in Southeast Asia ในโครงการนี้จะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นโครงการวิจัย อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นโครงการฝึกอบรม ส่วนโครงการวิจัยเนี่ยเราก็ทำงานกับทีมในเมืองไทยนะคะแล้วก็มีทีมต่างประเทศช่วย ซึ่งก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะคะ Professor Susan Worski นะคะส่วนโครงการฝึกอบรมเนี่ย Professor Susan Worski เนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการนะคะพรพิมลนี่เป็นผู้ร่วม แต่ว่าโครงการนี้ไอเดียก็คือการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ ที่ให้เขาสามารถสร้างงานวิจัยเพื่อจะเป็นนักวิจัยอิสระได้ สิ่งที่เราทำก็คือส่งเขาไปต่างประเทศ หก เดือน หรือบางคนไม่ได้ไปต่างประเทศ หก เดือน แต่รับทุนวิจัยนะคะไปต่างประเทศกลับมาก็รับทุนวิจัยนะคะซึ่งก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส หรือ หนึ่งพันสามร้อย ยู เอส แล้วจากนั้น outcome สุดท้ายก็คือต้องตีพิมพ์ผลงานในวารสารวิชาการนานาชาติ โดยที่เขาจะมีที่ปรึกษาที่เป็นทั้งชาวไทย อาจารย์ชาวไทยและอาจารย์ชาวต่างประเทศ เพื่อให้เขาเกิด connection กับต่างประเทศ การที่เราให้เขาไปต่างประเทศเราหวังว่า เขาก็จะเกิด connection เหมือนพรพิมลซูซานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขอทุนต่างๆได้ ก็จะขยายเครือข่ายออกไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆก็มีมีทำได้แบบนี้อยู่คู่หนึ่งนะคะ
อืม
คือเราก็หวังว่าคนอื่นๆเนี่ยก็จะเกิดแบบนี้ แล้วเราไม่ได้ให้ทุนเฉพาะอาจารย์ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์เท่านั้น ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์เราให้หกทุนนะคะ แล้วก็ที่ คณะกายภาพบำบัดหนึ่งทุน สถาบันโภชนาการหนึ่งทุน แล้วเราให้มหาวิทยาลัยในเครือข่ายอีกหลายแห่งนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับว่าโครงการเราอะสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ ที่ทำงานโคกับต่างประเทศ แล้วก็พอเขามี connection เนี่ยโอกาสที่เขาจะกล้าหาญในการยื่นขอทุนต่างๆก็มากขึ้น เพราะเราก็ยังยินดีที่จะ support โดยที่น้องๆนักวิจัยรุ่นใหม่จะเป็นชื่อแรกและเป็น corresponding author พวกเรานี่คือผู้ช่วยทั้งสิ้นนะคะ เพราะแม้แต่ที่ภาควิชาเราเนี่ยเราก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะที่เข้ามาในโครงการนี้ แล้วเราก็เชื่อว่า มันจะจุดประกายให้อาจารย์เขาเริ่มคิดที่จะ สร้างงานวิจัยของตนเอง รู้ว่าการตีพิมพ์ paper ในวารสารนานาชาติไม่ได้ยากอย่างที่คิด นะคือทำทุกอย่างเหมือนกับพอมีที่ปรึกษาเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดูง่ายขึ้น
อืม
แต่ว่าเราก็หวังว่าตรงนี้มันจะ ทำให้นักวิจัยของเราหรือนักวิจัยที่ผ่านเข้ามาในโครงการเนี่ย มีความรักในการทำงานวิจัย แล้วก็รู้สึกมองปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย เพราะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดค่ะ
ค่ะโครงการที่สองนี้เป็นโครงการที่ที่จุดประกายอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะคือการสร้างบุคลากรนะคะการที่อาจารย์ท่านมีความสามารถในเชิงของงานวิจัยต่างๆนะคะแต่ว่าบุคลากรน้องๆนะคะก็จะได้สามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่อาจารย์ภูมิใจนะคะแล้วเราก็ภูมิใจในตัวอาจารย์ด้วยเนาะค่ะทีนี้ หลายๆท่านอาจจะอยากทราบว่าเส้นทางสู่การก้าวสู่ตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยค่ะเนื่องจากอาจารย์เป็นศาสตราจารย์ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยท่านแรกของประเทศไทยนะคะหลายๆท่านคงมองเห็นภาพว่าเฮ้ยมันต้องมีทั้งทั้งขวากหนามทั้งอุปสรรคทั้ง success story ทั้งหลายอะค่ะตอนนี้เลยอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า เส้นทางของอาจารย์กว่าจะมาถึงจุดนี้ค่ะมันมันเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีส่วนไหนที่อาจารย์อยากจะแชร์ให้พวกเราเรียนรู้บ้างอะค่ะ
คือจริงๆเส้นทางการเป็นศาสตราจารย์เนี่ยมันไปโดย โดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าสมัยนั้นเราก็มองกันว่าโอ้คณะสาธารณสุขศาสตร์มีศาสตราจารย์สักช่วงหนึ่งเนี่ยมีสักคนเดียวเอง เราก็มองว่าเราคงไม่มีโอกาสนะคะ ความคิดตรงนั้นเนี่ยมีอยู่นะคะ คือเข้ามาตอนเข้ามาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยเข้ามาตอนปีสาม เจ็ด อายุ สามสิบเจ็ด มองว่าอู้เราแก่เกินไปเรามาเริ่มต้นช้า เพราะว่าโอนย้ายมาจากจุฬานะคะ ตอนนั้นก็คือพอเรียนจบปริญญาเอก ก็มหิดลก็ชวนนะคะ ก็เลยตัดสินใจมา เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนสถานะจากนักวิจัยซึ่งเป็นเขามองว่าสายขอนะคะ มาเป็นสายกอ เพราะว่าหาตำแหน่งที่จุฬาลงไม่ได้ ก็ตัดสินใจย้ายมาโดยต้นสังกัดอนุญาต เพราะเขาบอกว่าเราคงจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน เนื่องจากมองว่าตอนนั้นจุฬางานทางด้านอาชีวนามัยเขายังยังเตาะแตะ แล้วเขาก็บอกว่ามาเป็นคนแรกเลยบอกว่าเป็นไม่ไหว ขอมาที่มหิดลซึ่งเขายืนหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็จะมีฐานให้เราก้าวเดินนะ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ผิดหวัง เพราะว่ามองว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าคือการที่มีคนให้โอกาส การที่เขาให้เราทำงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่ในกรอบงานของเราเนี่ย อยากจะบอกน้องๆว่าอย่าปฏิเสธ อย่าถือว่าเขาใช้งาน ขอให้ถือว่านี่คือการพัฒนาต่อยอดตัวเรานะคะ บอกได้เลยนะคะว่ามองตัวเองว่าเก่งในด้านต่างๆ เพราะว่ามีคนให้โอกาสเราได้ทำงานนะ ไม่เคยปฏิเสธงาน แล้วก็ทำงานเต็มความสามารถ จนกระทั่งมีบางท่านถามว่า ทำไมอาจารย์ทุ่มขนาดนี้ล่ะ ทั้งๆที่เป็นงานของของอาจารย์บางท่าน ตอบเขาว่ายังไงรู้ไหมคะ ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นงานของอาจารย์ไงคะ คิดว่าเป็นงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าทำงานอะไร ต้องตีพิมพ์ให้ได้นะ ตั้ง concept นี้ไว้เลย พอเขาเห็นเราเห็นดีไซน์ของงาน เราก็มานั่งคิดว่างานนี้จะตีพิมพ์ได้ยังไงนะ ขอให้คิดอย่างนี้ไว้เสมอ แม้ว่าจะเป็น survey ทั่วประเทศ อืม จะตีพิมพ์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องปรึกษานัก stat เพื่อให้ research design ได้มาตรฐาน มีจริงๆจะเป็นคนหนึ่งที่มีนัก stat มืออาชีพเป็นที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นตั้งแต่คำนวณ sample size ตั้งแต่ดีไซน์แบบสอบถาม การเก็บข้อมูล จะดีไซน์ได้ตามมาตรฐานทั้งหมด พอมาปั๊บเขียน paper ตีพิมพ์อินเตอร์ ทั้งๆที่เป็นงาน contract research เนี่ยค่ะ จะจะสร้างจะทำตัวเองแบบนี้ งานทุกชนิดต้องตีพิมพ์อินเตอร์ให้ได้ ก็ลองดูว่าถ้าเราคิดไว้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ดิฉันเข้ามาสองปีแรกน่าจะถึงสามปีก็ยื่นขอก็ได้พอสอ คือสองปีแรกยื่น เพราะว่ารู้สึกตัวเองว่าแก่เหลือเกิน แต่ว่าตอนเข้ามาถึงเนี่ยงานสอนเยอะมาก
อืม
ไม่มีเวลาเลย แป๊บเดียวหมดไปแล้วปีหนึ่งสองปี แต่ว่าปรากฏมีงานตีพิมพ์ที่จุฬา ซึ่งเอามาใช้ยื่นได้ ก็ยื่นได้ขอสอโดยใช้งานเก่าทั้งสองเรื่อง แล้วพอรอสอตอนนั้นก็มองว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีให้ตัวเองดูดูดี ก็หันไปมองทุนต่างๆ พอเข้ามาปีหนึ่งก็เริ่มหันซ้ายหันขวา เราต้องหาทุนให้ได้ เพราะว่าตอนนั้นเป็นนักวิจัยก็ขอทุนเองนะคะเพราะเขาบอกว่าต้องขอทุนเอง
อืม
จะจะหน่วยงานไม่มีให้ อ๋อ โอเค แล้วพอมาอยู่ที่นี่เหรอ เขาบอกว่า โอ้ ต้องขอทุนเอง ยิ่งต้องขอทุนเองใหญ่เลย
อืม
ก็หันซ้ายหันขวาก็มองสกว ก็ไปดู อ๋อ ทุน ทุนนักวิจัยหลังปริญญาเอก ยื่นขอ ก็ได้ทุน พอได้ทุนเนี่ย แล้วตอนนั้นเนี่ยใหม่มากค่ะ เอ่อ เอาที่ปรึกษาจากสามมหาวิทยาลัยมารวมกัน มีมุมมองแตกต่างกันมากนะคะ เป็นการทำงานที่ตื่นเต้นมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เนื่องจากอยู่คนละสาขามองงานวิจัยเนี่ยคนละแบบเลย
ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าออกแต่ละ paper มา โอ้ มันดีมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราว่าอย่างนี้เขาไม่ยอม เราต้องชนะเขาให้ได้ เราถึงออก paper ได้
อืม
ปรากฏว่าได้ paper มาสามเรื่อง แล้วก็บวกกับตอนนั้นก็คือมาอยู่ที่ภาคใหม่ๆ ก็เด็กคนไหนที่ไปทางเคมี อาจารย์ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่า อาจารย์ช่วยดูแลหน่อยนะ อะไรเงี้ย เขาจะทำแลบอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าสองปีต่อมาก็ยื่นขอรอสอ แล้วถามว่าสอนี่มองไหม ไม่ได้มองเลยค่ะ บอกตัวเองว่า เอ๊ะ เราจะขอสอได้ยังไง ในเมื่อไม่เห็นมีคนเขาได้กันเลยอะ แต่บอกตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ ว่าการตีพิมพ์ในวารสารภาษาไทยเลิกหมด ทุกอย่างต้องตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ เตรียมตัวไว้อะค่ะ จะได้ไม่ได้ข้างหน้าไม่รู้ paper ไหนเจ๋งๆที่แบบ เก็บไว้ อย่างเงี้ยตอนขอรอสอเนี่ย paper inter ไม่ไม่ยื่น แต่ว่าเขียนมีตำรานะคะ มีตำรา ก็คือก็คือเก็บ paper ดีๆไว้ ค่อยๆ list ไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็น Scopus หรือพูดง่ายๆว่าที่มี Impact นะคะ ตอนนั้นเขาไม่ได้มี เขาไม่ได้เน้น คิว หนึ่ง คิว สอง นะคะ เอาให้มี Impact เข้าไว้เป็นอันใช้ได้ เนี่ยก็เก็บรวบรวมมาเรื่อยๆ แล้วก็รับนักศึกษา แต่ว่าข้อสำคัญคืออยากจะบอกว่าอาจารย์ต้อง